นิทานเรื่องกวางเกเรกับเทพเจ้า ในป่าแห่งหนึ่ง มีกวางตัวหนึ่ง มีนิสัยชอบแกล้งกวางตัวอื่นๆเป็นประจำ วันหนึ่งมันพลัดตกน้ำ มันจึงขอร้องความช่วยเหลือจากเทพเจ้า เมื่อเทพเจ้าปรากฏตัว มันจึงพูดว่า ท่านช่วยข้าที ข้าขอสัญญาว่าจะไม่แกล้งกวางตัวอื่นๆอีก เมื่อเทพเจ้าได้ฟังเช่นนั้น จึงช่วยกวาง ไม่นานนัก กวางตัวนี้ก็แกล้งกวางตัวอื่นๆอีกเหมือนเช่นเคย ต่อมาไม่นาน กวางตัวนี้ก็พลัดตกน้ำอีก มันจึงขอร้องเทพเจ้า ช่วยมันอีกครั้ง แต่คราวนี้เทพเจ้าไม่ช่วยมัน มันจึงจมน้ำตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อสัญญาแล้วต้องรักษาสัญญา
Yahoo!